สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลสเตอร์ซิตี้กระหึ่มโลกอีกครั้ง เมื่อหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในอังกฤษ พร้อมใจนำเสนอข่าวใหญ่หน้ากีฬา จิ้งจอกสยามผงาดคว้า แชมป์เอฟเอคัพได้เป็นสมัยแรก โดยทำรายงานเจาะลึก ถ้วยนี้ที่รอคอยของสาวกเดอะฟ็อกซ์รวมถึงช็อตประทับใจอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา มองฟ้ายกความสำเร็จให้กับบิดาผู้จากไป หลังจากที่เลสเตอร์สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองได้สำเร็จในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งสโมสรโดยการเชือดเชลซี หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของยูริเตเลมอง มิดฟิลด์ตัวเก่งที่เวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ล่าสุดหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในอังกฤษได้พร้อมใจลงข่าวความสำเร็จของเลสเตอร์เป็นข่าวเด่น ไม่แพ้ตอนที่ทีมสามารถหักปากกาเซียนด้วยการโค่นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันสิบหก ได้ ทั้งนี้แต่ละฉบับต่างเน้นไปที่ความสมหวังของเลสเตอร์หลังจะต้องอกหักมาตลอดจากการเข้าชิงถ้วยนี้ สี่ ครั้งก่อนหน้านี้ จนกระทั่งเบรนแดน ร็อดเจอร์คือกุนซือคนแรกที่ทำให้เลสเตอร์สมหวัง ขณะเดียวกันสื่อหลายฉบับก็ไม่ลืมที่จะยกย่องเจ้าของสโมสรชาวไทย โดยเริ่มต้นตั้งแต่คุณวิชัยที่เทคโอเวอร์สโมสรและบริหารด้วยใจ กระทั่งนำความสุขให้กับชาวเมืองด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันสิบหก รวมไปถึงคุณต๊อบอัยวัฒน์ที่สานต่อปณิธานของคุณพ่อ ซันเดย์มิเรอร์พูดถึงหัวข่าวว่าแชมป์นี้เพื่อคุณวิชัย หลังจากนักเตะเลสเตอร์ประกาศอุทิศความสำเร็จให้กับอดีตประธานสโมสรผู้จากไป พร้อมทำสกู๊ปเจาะลึกความสำเร็จครั้งนี้ของเลสเตอร์ ภายใต้การนำของคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ขณะที่เมลออนซันเดย์ลงภาพคุณต๊อบยกมือไหว้และมองฟ้า พร้อมกับบรรยายใต้ภาพว่าประธานเลสเตอร์รำลึกถึงบิดาของเขา ด้าน Sunday People ชี้จิ้งจอกตอบแทนศรัทธาที่จะเป็นแชมป์เอฟเอคัพของคุณวิชัย ทั้งนี้ครอบครัวศรีวัฒนประภากลายเป็นขวัญใจของแฟนๆเลสเตอร์ รวมถึงกองเชียร์ลูกหนังอีกหลายๆทีม โดยคุณต๊อบเพิ่งได้รับการโหวตจากแฟนลูกหนังให้เป็นเจ้าของสโมสรในดวงใจ ขณะที่สื่อมวลชนรวมถึงนักเตะดังๆทั้งในอดีตและปัจจุบัน ต่างออกมาแสดงความชื่นชมอาทิริโอเฟอร์ดินานด์ชี้ ไม่เคยเห็นสโมสรรายไหนติดดิน และเป็นกันเองกับทีมรวมถึงแฟนๆมากเท่านี้มาก่อน ขณะที่คลิปสั้นๆตอนที่แคสเปอร์ชไมเคิลไปชวนคุณต๊อบลงมาฉลองแชมป์ที่สนาม เจ้าตัวได้ชูถ้วยก่อนนำนิ้วชี้ฟ้าขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณพ่อ กลายเป็นไวรัลที่ผู้คนในโลกโซเชียลแชร์กันอย่างแพร่หลายด้วยความประทับใจ สื่อและกูรูเมืองผู้ดีต่างพากันเชิดชูคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาหลังแสดงให้เห็นว่าเป็นประธานชาวต่างชาติที่ทุกคนรักและให้เกียรตินักเตะเลสเตอร์ สื่อมวลชนทั้งอังกฤษและต่างประเทศแสดงความประทับใจและยกย่องคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ที่ลงไปฉลองแชมป์เอฟเอคัพกับบรรดานักเตะและกุนซืออย่างเป็นกันเอง หลังจากเอาชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจบเกมระหว่างที่นักเตะจิ้งจอกสยามกำลังฉลองกันอยู่นั้นแคทเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูกัปตันทีม วิ่งไปพาท่านประธานสโมสรมาร่วมฉลองและสวมกอดแสดงความยินดีกับทุกคนรวมถึงยกมือไหว้ในด่านเดนมาร์กที่มอบถ้วยมาให้ตัวเองได้ชูด้วย บิงสปอร์ตสื่อกีฬาดังทวิตข้อความชมคุณต๊อบว่า กิริยาที่ยอดเยี่ยมอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ชูถ้วยแชมป์ที่มีชื่อเสียง ขณะที่ บี ที Sport สื่อกีฬาเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าคุณคงไม่มีทางเห็นเจ้าของทีมอื่นลงมาในสนามแบบนี้และเป็นที่รักนั่นเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆ ส่วนทอล์กสปอร์ตพาดหัวข่าวว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์และคุณต๊อปโอบกอดกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ฉลองแชมป์เอฟเอคัพเจ้าของทีมบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกควรจดโน้ตไว้ ด้านเอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอล ที่ปัจจุบันหันมาทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ บี บี ซี Sport ยอมรับรู้สึกอิจฉาเลสเตอร์ที่มีประธานสโมสรที่ยอดเยี่ยมต่างกับสแตนโคเอนเก้เจ้าของทีมปืนใหญ่ที่มีแต่คนขับไล่ ความอิจฉาที่ผมรู้สึกได้คือเจ้าของทีมที่สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยความสัตย์จริงมันกินใจผมมากผมยินดีอย่างยิ่งกับเลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้คว้าชัยชนะเหนือเชลซีอย่างน่าประทับใจคว้าแชมป์เอฟเอคัพสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จ โดยมียูริติลมองสวมบทฮีโร่ยิงไกล สามสิบ หลาอย่างงดงามต่อหน้าแฟนบอลที่เวมบลีย์ สองหมื่นหนึ่งพัน คน แต่ก็เกือบเฮเกอร์หลังเบนชิเวลเด็กเก่าตัวเองยิงตีเสมอนาทีสุดท้ายแต่โดน วี เอ อาร์ ริบประตูคืนไปอย่างสุดเจ็บปวด สำหรับมูลค่าเงินรางวัลรวมทั้งหมดในศึก เอฟเอคัพฤดูกาลนี้ ตกไป สิบห้าจุดเก้า ล้านปอนด์หรือ เจ็ดร้อยสอง ล้านบาท ซึ่งแจกจ่ายให้กับทีมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะเห็นได้ชัดว่ายิ่งเข้ารอบลึกมากเท่าไหร่ ทีมก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งหลังเกมได้มีการเปิดเผยรายได้ทั้งหมดของเชลซีและเลสเตอร์ว่าได้รับเท่าไหร่แล้วจากการแข่งขันในครั้งนี้ โดยวัดจากนัดแรกของทั้งคู่ที่ลงเตะ เอฟเอคัพนัดแรกไปจนถึงนัดชิง ด้านผู้ชนะอย่างเลสเตอร์ นักเตะของเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้รับเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์รวมแล้ว หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์หรือ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งจะรวมจากนัดแรกจนถึงนัดชิง พวกเขาคว้าไปแล้ว สามจุดสี่ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ด้านรองแชมป์อย่างเชลซี ลูกทีมของโทมัสทูเคิลจะได้รับเงินรางวัลในฐานะรองแชมป์ เก้าแสน ปอนด์หรือประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท และได้เงินรางวัลรวม สองจุดสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยหก ล้านบาท อย่างที่ทราบกันดีว่าเงินรางวัลในฤดูกาลนี้จะลดลงจากซีซั่นที่แล้วครึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และการขาดรายได้ที่ไม่มีแฟนบอลเข้าสนาม ขณะที่ซีซั่นก่อนแชมป์เก่าอาร์เซนอลได้รับเงินถึง หกจุดแปด ล้านปอนด์หรือ สามร้อย ล้านบาท และเชลซีที่เป็นเจ้าของรองแชมป์ซีซั่นที่แล้วได้ไป สามจุดหก ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เลสเตอร์ซิตี้มีมูลค่าเกือบ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนปิดเกมเอาชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์เอฟเอคัพไปครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้หลังเอาชนะเชลซีดีกรีแชมป์ แปด สมัย โดยขุนพลจิ้งจอกเลสเตอร์เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ จากการยิงไกลสุดสวยของยูริติลมอง ส่งผลให้เลสเตอร์คว้าแชมป์เอฟเอคัพสมัยแรกของสโมสรไปได้สำเร็จ โดยมีคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสร ลงมาร่วมฉลองความสำเร็จกับความ โดยมีคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรร่วมฉลองกับความสำเร็จในครั้งนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นระหว่างผู้บริหารกับนักฟุตบอลจนริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปะการังของแมนยูไนเต็ดเอ่ยปากชื่นชมกับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสโมสรแห่งนี้ และทราบหรือไม่ปัจจุบันสโมสรเลสเตอร์มีมูลค่าเท่าไหร่ เรามีข้อมูลดีๆมาฝากกันครับ ข้อมูลจาก ฟอร์บ ได้เปิดเผยลิสต์รายชื่อและมูลค่าสโมสรฟุตบอลระดับโลกรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ อันดับ โดยพบว่าสโมสรเลสเตอร์อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า โดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเป็นประธานสโมสร ถูกประเมินมูลค่าเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทย กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว มีรายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีรายได้จากการดำเนินงานติดลบ สี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์เจมี่ วาร์ดี้ดาวยิงเลสเตอร์กล่าวชื่นชมแฟนบอลซิตี้ที่ช่วยส่งเสียงเชียร์และมีส่วนสำคัญให้ทีมสามารถคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ วาร์ดี้เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับสโมสรมาแล้วเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็คว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและมันในฤดูกาลนี้วาร์ดี้ก็ประสบความสำเร็จโดยการคว้าแชมป์เอฟเอคัพเป็นครั้งแรกกับทีม มันน่าเหลือเชื่อที่เราสามารถคว้าแชมป์ได้ ผมรู้ว่าทั้งสนามไม่ใช่แฟนบอลของเราทั้งหมดแต่แฟนบอลประมาณ หกพัน คนของเลสเตอร์อยู่ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเราที่เวมบลีย์ทำให้เรามีความรู้สึกที่พิเศษยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะคว้าชัยอะไร ไม่ว่าจะถ้วยรางวัลอะไร คุณต้องให้เกียรติกับรางวัลนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเราทุ่มเทและโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหน เราช่วยกันเล่นเป็นทีมทั้งเกมรุกและเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งและมุ่งมั่น คุณคงได้เห็นแล้วในตอนจบเกม ทุกคนต่างทุ่มเทพลังทั้งหมดในสนามผมคิดว่าพวกเราสมควรแล้วที่จะได้รับชัยชนะ กับลูกยิงสุดสวยของยูริเตเลมองที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ วาร์ดี้กล่าวว่า นั่นแหละยูริ จังหวะนั้นเขาต้องยิงทันที เขารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะทำประตูได้ เราแค่มองดูลูกบอลลอยเสียบมุมประตูเข้าไป ประตูนั้นคู่ควรกับการคว้าชัยชนะ ผมมีความสุขกับเขา มีความสุขกับสโมสร แน่นอนเราคู่ควรกับการคว้าถ้วยรางวัลนี้กลับบ้าน เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับมีความสุขที่ได้ทำตามความฝันของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสร กับการคว้าแชมป์เอฟเอคัพครั้งประวัติศาสตร์ ที่ลูกทีมเฉือนชนะเชลซีไปได้ หนึ่งศูนย์ ในเกมรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ เลสเตอร์ได้ประตูชัยจากยูริเตเลมองนาทีที่ หกสิบสาม ทำให้ทัพเลสเตอร์ปลดล็อกคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองได้เป็นครั้งแรก หลังเข้าชิงชนะเลิศมาแล้ว ห้า ครั้ง